สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม
บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัทอินไทยกรุ๊ปจำกัด บริษัทแม็กเวิลด์ทัวร์จำกัด บริษัทแม็กซาโก้จำกัด บริษัทมังกรเจ็ดน้ำจำกัด พีพีพัทแมนชั่น
รู้สิ่งอันควรรู้ยิ่งรับยิ่งรู้เรื่องราวรู้จริงยิ่งรู้ยิ่งรู้
สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัทอินไทยกรุ๊ปจำกัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่าน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคลายทุกข์ประชาชนค่ะ พบกับน้องพิมพ์พิมพรัตน์ค่ะ
ครับผมโสพลเพชรสว่างครับ
ครับของเชียงใหม่ครับ
ค่ะนะคะ เรียกว่าแม่วันแรกของสัปดาห์
สัปดาห์สัปดาห์แรกของ
นะคะเอ๊ยยังอยู่ในช่วงช่วงตรุษจีน
ตรุษจีน
ตรุษจีนครับ
ใช่ไหมคะ
เมื่อเช้านี่
ค่ะ
มาที่นี่โอ้โล่งเลย
ครับ
ยังโล่งอยู่ <laughs> ค่ะ
รถโล่งหมดแสดงว่าเขายังไม่เปิดกิจการพวกลูกจ้างพนักงานต่างๆกลับไปบ้านแล้วยังไม่มา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ยังให้เที่ยวกันอยู่นะคะ
เมื่อวานผมเดินทางจาก บุรีรัมย์เข้ากรุงเทพก็ใช้เวลาจากนางรองเข้ากรุงเทพสี่ไม่ถึงสี่ชั่วโมงดี
รถยังโล่งอยู่นะคะ
ครับ
รถโล่งไม่ติด
ครับ
อาจารย์
ไม่แน่น
เพราะบางบางที่ก็ปิดยาวนะ
แหมอยากให้มีช่วงเทศกาลแบบนี้บ่อยๆจังเลย
ครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องของประเพณีของคนจีนเขาถือว่า
ค่ะ
พอตรุษจีนเขาก็ไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเขาก็ จ่ายเงินแต๊ะเอียให้แก่ลูกน้อง
ค่ะ
ถ้ารวยมากก็จ่ายมาก
ครับ
เสร็จแล้วก็ เมื่อวานกับวันนี้เริ่มเที่ยวละ
ลูกน้องก็จะเริ่มเที่ยว
ครับ
อ่าแต่
ครับ
นะคะ
แต่บางคนไปเล่นไพ่นะ
เออพูดอย่างนี้เดี๋ยวตามไปจับนะคะ
นะ
เดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจรออยู่นะคะอาจารย์
ครับ ก็ขออนุญาตขออนุญาตขอบคุณคุณธีรพล
ค่ะ
มากมากลั่นนะมากลัดหรือมากลั่นเนี่ย
ค่ะ
เขต ราชเทวีกรุงเทพไปเองซื้อหนังสั่งซื้อหนังสือมาแล้ววันนี้จะส่งไปให้นะครับ
ค่ะ
เมื่อวานก็ได้ส่งไปแล้วมีอยู่ท่านหนึ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนก็คือว่า ผมลืมเอาหลักนั่นมาส่งมาให้แล้วไปรษณีย์ผมส่งไปแล้วไปรษณีย์ตีกลับว่าย้ายสถานที่ นาวาอากาศตรีอะไรนี่แหละนะครับเห็นลูกสาวเคยโทรมา
ที่ ชลบุรีหรือเปล่าคะที่ไหนคะ
เออใช่
แถวแหลมฉบัง
เออน่าน่าจะขออนุญาตถ้าได้
ใช่ไหมคะที่เคยประกาศไปแล้วเนาะ ค่ะอาจารย์
ทราบแล้วส่งที่อยู่มาให้ใหม่หน่อยเพราะไปรษณีย์ตีกลับ
ค่ะ
ลงทะเบียนด้วยปกติ เขาไม่เคยไม่เคยตีกลับ
อืม ค่ะ
อันนี้เขาบอกย้ายที่อยู่
อืมครับ ครับ
นะครับส่งที่อยู่ให้ใหม่ก็แล้วกัน
นะคะ
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรื่องของเมื่อเช้าเนี่ยมีคำปรึกษาอยู่ มีที่ดิน อยู่นสสามอยู่
ครับ
แต่ ที่ปรากฏว่าในครอบครองเกินกว่านสสาม แล้วก็จะมีปัญหาว่าไปปลูกต้นสักต้นอะไรเรียบร้อยแล้วทีนี้ที่ตรงนั้นกลายเป็นที่มีราคาขึ้น เห็นเล่าให้ฟังว่าอาจจะเป็นเหมืองทองคำ
โอ
อืมค้รับ
ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่เขาก็ฟ้อง หาว่าบุกรุกป่าสงวน
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้แหละข้อเท็จจริงอย่างไรผมเรียนว่าต้องเอาหลักฐานต่างๆไปคุยกับทนายความที่เรารู้จัก นะครับว่า มันเป็นมาอย่างไงความเป็นมาอย่างไงออกนสสามได้ก็แสดงว่าที่ของเรานั้นไม่ใช่เขตป่าสงวนที่อาจจะอยู่ติดป่าสงวน สองถ้าที่เป็นหัวไร่ปลายนานะครับก็อีกเรื่องหนึ่งเราต้องนำสืบ
ครับ ครับ
ให้เห็น แล้วโดยเฉพาะถ้าเราปลูกปลูกยูคาแล้วปลูกต้นสักแล้ว
ครับ
มาตัดเราทิ้งมาขุดเราทิ้งเนี่ยมันก็มีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์
ค่ะ
พอไปแจ้งความตำรวจตำรวจก็
อืม
ไม่ค่อยความสนใจว่าต้องเอานสสามมานสสามไปที่อำเภอเขายึดไว้ไม่ให้มา
ครับ
อืม
อย่างนี้มันต้องมานั่งคุยกันโดยละเอียด
ค่ะ
ความจริงเราปรึกษาที่ทนายที่ พิจิตรจังหวัดพิจิตรได้มันก็ดี
อืมครับ
หรือไม่ท่านไม่รู้จักสส คนไหนได้ก็ไปหาไปพบไปพูดไปคุย นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ จากจะถามว่าให้ตอบง่ายๆถ้าผมพูดไปง่ายๆมันมันพลาดเนี่ย เรื่องคดีความท่านจำไว้ท่านผู้ชมฮะ
ครับ
มันต้องละเอียดต้องลึกซึ้งต้องรู้ที่มาที่ไปทำไมเขาถึงกล่าวเป็นที่ป่าสงวนและทำไมเขาออกนสสามให้เรา
อืม
ถ้าออกนสสามให้ก็แสดงว่าไม่ใช่ที่สาธารณประโยชน์หรือที่ป่าสงวน
ครับ
นะครับอันนี้ก็ก็ก็เรียนให้ท่านทราบ
ครับ อืม
ส่วนเรื่องของ นี่ก็มีอีกรายหนึ่งเรื่องเป็นที่สาธารณะ
ค่ะอาจารย์
ใช้ทางเดินมาแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็เกิดเปลี่ยนเจ้าของใหม่เขาซื้อต่อไปเขาก็จะมาปิดกั้น
ครับ
อันนี้ก็ต้องถ่ายรูปแล้วก็ลง นะครับถ่ายรูปแล้วก็ทำหนังสือร้องไปถึงอำเภอ ว่าเราเป็นที่ทางเดินเราทางสาธารณะเดินมาตลอดแล้วมันเป็นพระจำยอมแล้ว คนมาใหม่จะมาปิดกั้นเลยนี่ไม่ได้ นะครับซึ่งตามกฎหมายอยากจะกราบเรียนท่าน ประมวลกฎหมายที่ดินเขาก็เขียนไว้ที่ข้างในต้องมีทางออกที่ตาบอดต้องมีทางออกสู่สาธารณะ แต่ถ้าเดินมาแล้วเขาปล่อยให้เดินเป็นตกพระจำยอมแล้วนี่ ก็เดินได้ตลอดไป
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่า ไม่ไม่ใช่เป็นที่ทางเขาเปิดไว้ กฎหมายก็บอกว่า เราก็สามารถที่จะหาทางออกได้แต่ต้อง ซื้อเขา
ต้องขอซื้อ
อืมครับ
อ่าต้องขอซื้อถ้าเขา
ค่ะ
ครับ
ไม่ยอมขายแล้วก็ฟ้องศาล
ค่ะ
ทำแผนที่ให้เรียบร้อยแล้วอยู่ข้างในไม่มีทางออกไปทางอื่นแล้วมีทางนี้ทางเดียวออกที่สาธารณะ แล้วก็บอกเราจะออกกว้างยาวเท่าไหร่ฟ้องศาลไป ศาลก็จะส่งมา เรียกจำเลยมา ชี้แจงมาเจรจากันถ้าไม่ตกลงก็ศาลจะพิจารณาว่าทางอื่นไม่มีทางออกแล้วเขาเรียกว่าทางจำเป็นศาลก็ต้องให้ออก
เจรจา ค่ะ ค่ะ
ให้จำเลยเนี่ย ต้องเปิดทางให้ออก
ยัง
ครับ
แต่ต้องแต่ต้องจ่ายเงินให้เขา
ไงก็ต้องมีทางออก ค่ะ
แต่ถ้าเป็นพระจำยอมแล้วเดินมาแต่ปู่ย่าตายาย อย่างนี้จะมาปิดกั้นไม่ได้นะครับอันนี้ก็ขอขอเรียนให้ท่านทราบนะครับ
อืม
ค่ะ ก็ยังมีอยู่นะคะในเรื่องของการเรื่องที่เนี่ยนะ
มันก็ยังมีอยู่แหละ
ตลอดนะซึ่งแบบ
มันมันมีตลอด
<laughs> มีตลอดครับ
ค่ะ เพราะเวลารายใหม่เข้ามาซื้อเนี่ยคือรายเก่ามักจะแบบว่าคิดว่าพอเจ้าใหม่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะกั้นในที่ของเขาอะค่ะอาจารย์
คือ
ใช่
โดยโดยหลักกฎหมายอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ถ้าที่ตรงนี้เป็นพระจำยอม แต่ยังไม่ได้โอนก็ตามแต่ถ้ามันเดินมาเป็นสิบสิบปีแล้วนี่
ค่ะ
นะครับถึงจะมีโฉนดอยู่ก็แล้วแต่มันจะไปทับพระจำยอมไม่ได้ ถ้าคนใหม่มาซื้อก็ต้องซื้อไอ้พระจำยอมก็ต้องติดไปด้วย
ต้องรับ
อ๋อครับรับไป
ต้องรับ
ด้วย
ด้วยครับ
รับมาด้วย
ค่ะ
ในหลักก็บอกผู้รับโอนไม่มีสิทธิดีกว่าผู้โอน คือเราเราซื้อมายังไงมันติดพระจำยอมอยู่ก็ต้องงั้นหรืออย่างเช่น
ครับ
เขาเช่านาอยู่ สัญญาเช่านาทำสวนหกปี
ค่ะ
ทำได้สองปี เขาขายคนใหม่มาจะมายึดไม่ได้
ค่ะ
สัญญาเช่าต้องผูกพันไป
ค่ะ
อ๋อ
นะครับ
จนกว่าจะครบสัญญาใช่ไหมครับ
จนกว่าจะครบสัญญา
ครับ
นะคะอ่าของ
อืม
นะครับ
พี่ป๋องพี่ป๋องมีเรื่องอะไรประเด็นอะไรบ้างคะ
ก็วันนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับยิ่งรู้ยิ่งรวยนะครับนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางนะครับนะฮะ
ค่ะ
ทางท่าน
เป็นไงคะ
รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรนะครับท่านยุทธพงศ์จรัสเสถียรเนี่ยท่านก็วิเคราะห์ว่าปีนี้นะฮะยางพาราเนี่ยนะครับก็คงจะเห็นตัวเลขที่หนึ่งร้อยบาทขึ้นนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ช่วงนี้ที่ที่ยังขึ้นไม่มากเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่า บังเอิญว่าค่าเงินบาทเราแข็งค่า
ค่ะ
นะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการส่งออกก็ยังยัง ยังมีปัญหาเรื่องของค่าเงินนะฮะทำให้ราคาเนี่ยอาจจะต่ำลงมาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ
อืม
เก้าสิบกว่าบาทนะฮะเก้า
เก้าสิบ
อืม
สิบกว่าบาท
กว่าบาทก็กำไร
ยังไม่
ก็กำไรครับกำไรครับนะฮะ
ค่ะ
ที่บ้านผมอยู่ที่นางรองนี่
มี ค่ะปลูกไหมคะ
คุณพัชรีก็ปลูกไปแล้วสาม
ค่ะ
หกร้อยกว่าต้น
โอ
อ๋อครับ
คือหนึ่งเราต้อ้งการให้เป็นบ้านที่ร่มรื่นไง
ค่ะ
ครับ
โดยปกติโดยธรรมดาบ้านมันก็ ตรงนั้นมีต้นไม้ใหญ่พอสมควรแล้วมีทั้งต้นมะขามต้น
ค่ะ
ครับ
ประดู่ต้นธรรมชาติเยอะแยะทีนี้ต้องการปลูกต้นยางให้มันร่มรื่นขึ้น
ครับ
มันจะอยู่
ของ สวนของท่านก็คงน่าจะอยู่ประมาณสองปีแล้วมั้งครับ ต้นยาง
เพิ่งเพิ่งเพิ่งไม่ถึงปี
ปีอ๋อยังไม่ถึงปีนะครับผม
โอ้จะสูงท่วมหัวแล้วตอน
แต่ว่ายังเล็กอยู่ ค่ะ
โอ้ครับ
นี้ก็ใช้วิธีการว่าหนึ่งใส่ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ปุ๋ยอินทรีย์ครับ
แล้วก็เดิน เดินสายน้ำ
อ๋อครับครับ
เป็นท่อน้ำ
ครับ
ปล่อยน้ำหยด
วางน้ำหยดครับ
ค่ะ
วางน้ำหยดได้
อืม
นะครับที่บ้านก็จะมีเลี้ยงปลาไว้ดูเล่นให้อาหารมันขึ้นมากิน
ครับ
อย่างปลาปลาในอ่ะ
ครับผม
สีมันเหลืองๆเหมือนสีทองสวยขึ้นมากินเนี่ยปลาดุกปลาดุกปลาช่อนก็มากินกันอยู่
ค่ะอาจารย์ แม่ของอาจารย์นี่เกือบครบวงจรเลยนะคะมี
อ้าวมี
ครับ
ทั้งปลูกข้าว มีปลูก
มี
อ้าว
มัน
มันสำปะหลัง
แล้ว
มียางพารา
มียางพารามี
อ่าแล้วเดี๋ยวนี้
นะคะมีอะไรคะ
ไม้ผล
คน คนงานมาอยู่ใหม่เนี่ย
ครับ
จ้างทั้งผัวทั้งเมียมาอยู่เลย ให้ข้าวกินด้วยเป็นพี่น้องคุณพัชรีเขาไอ้หมอนี่ขยัน
ค่ะ
ปลูก
ครับ
ข้าวโพดกำลังงาม
อ๋อข้าวโพดข้าวเหนียว
อ๋อ
เขา
ข้าวโพดอะไรพวก
ค่ะ
ข้าวเหนียวข้าวโพดข้าวเหนียวกำลังงามเลย
นี้นะครับครับครับ ครับ
ค่ะ
วันหลังไปจะให้กิน
อืม ครับผม <laughs> นะฮะ
นะคะอ่ะ พี่ป๋องเราในเรื่องของยางพาราอย่างเดียวค่ะ
นะครับ
ช่วงนี้
คือในส่วนของยางยางพาราเนี่ยนะครับ
ครับ
คือเอ่อตรงนี้เนี่ย ราคาเนี่ยครับ ราคานี้ก็คงจะต้องดูหลังจากตรุษจีน เพราะว่าช่วงนี้ประเทศจีนหยุดนะฮะ
คือ
อ๋อ
คือโดยหลักที่คุณ
ค่ะ
นะครับ
คุณคุณป๋องพูดอีกอะทำอยากจะกราบเป็นผู้ชมว่า
ครับ
ถ้าคนซื้อยางมาก
ครับ
ยางก็ขึ้นราคา แน่นอนอันนี้เป็นหลัก
ใช่ครับ
ทีนี้ทำยังไงท่านจะเห็นว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยไปต่างประเทศเนี่ยไปเจรจาการค้า ไปพูดต่างๆนี่มันมีประโยชน์กระทบถึงพวกเราด้วยไม่ว่าเรื่องข้าวเรื่องมันสำปะหลังไม่ว่าเรื่องยางพารา
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งอยากจะกราบเรียนว่าบางคนเอ๊ะท่านนายกไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไม่ใช่นะฮะไปเจรจาเพื่อทางการค้าเนี่ย
คิดว่าท่านไปเที่ยว
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในทั่วโลกนะครับรัฐมนตรีเขาต้องไปเจรจานายกต้องไปคุยเรื่องการค้า ถ้าหากว่าเขาซื้อมาก ราคาก็สูงขึ้น
ค่าสูงขึ้นครับ
พี่น้องทั้งหลายก็มีรายได้ดีสูงขึ้นอย่างอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ติดชายแดนเขมรเนี่ย
ความต้องการมาก ครับ
คนไปส่งเสริมปลูกยาง โอ้คุณป๋องตอนนั้นยางราคาหนึ่งร้อยเก้าบาท
ครับ ครับ
ญาติทางคุณพัชรีเขานี่ซื้อปิกอัพเลย
ครับผม ออกป้ายแดงกันเลยนะครับท่านครับ
เออเขาบอกคุณไม่ต้องไปทำนาหรอก
ครับ
ปลูกยางให้หมด
ค่ะ
ที่บ้านผมเขาจะปลูกผมบอกไม่ได้กันเอาไว้ กันเอาไว้เพื่อที่จะปลูกทำนาไว้ นะเอาไว้นาไว้กินข้าวบ้าง
ครับ ครับ ครับ
เรามีนาอยู่
ครับ
นาตัวนี้ถ้าขยายต่อไปก็แหมเกือบสิบไร่แล้ว
นะฮะ อ๋อครับ
ทีเราดูว่าอย่างนี้ว่าการทำนานี่ ผมเราเลี้ยงปลาในนาผมก็เลี้ยงซื้อปลาไปปล่อย
ครับ
หน้าฝนมันออก นึกออกหมดที่นาได้ยังเหลืออยู่
ครับ
ที่ต่ำมันไปรวมอยู่ตรงนั้นแหละกระจับเสร็จก็มาใส่สระใหญ่
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ปล่อยอยู่แล้วก็เริ่มมี
เลี้ยงแบบธรรมชาติ
นกนกกระยางมาอยู่แล้วมีนกธรรมชาติมา
ค่ะ
อ๋อ ครับ
นะครับ ไอ้นี่ก็เป็นสิ่งที่ หาทางถอย
ครับ
เราทำท่าจะแก่ตอนนี้ยังไม่แก่ก็ทำไปก่อน
ครับครับไหนไหมท่าน
ค่ะ
ทีนี้มีเรื่องอยากจะเรื่องผู้ว่ากทมนิดหนึ่ง
ท่านยังไม่แก่เลยครับ ครับ
กำลังวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์กันทุกฉบับและทุกช่อง เกี่ยวกับเรื่องพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญเบอร์เก้าเนี่ย
อ๋อ ครับ ที่เป็น
นะที่
ที โอ อาร์ ใช่ไหมครับท่านครับ
แต่จะมีแข่งกันก็มีเบอร์สิบหกเบอร์
ครับ
ค่ะ
เจ็ดเบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์สิบเบอร์สิบ
เบอร์สิบ
ครับ
เอ็ดนี่เห็นรูป
ค่ะ
ทีนี้ยังถูกกล่าวหาว่าเรื่องกรณี เกี่ยวกับเรื่องทุจริตในเรื่องของการก่อสร้าง
โรงพักนะฮะครับ
โรงพักคืออยากจะการเป็นอย่างนี้ครับ การก่อสร้างของตำรวจมีอยู่สาม สาม สาม สามอย่าง
ครับ
อย่างแรกนี่คือก่อสร้างบ้านพักอาศัยให้แก่ตำรวจชั้นประทวนคือชั้นในดาบลงมาในดาบในจ่าในสิบตีสิบโทนี่
ครับ ครับ ครับ
ชั้นประทวนนี่พันแปดร้อยล้าน
ครับ
อันนี้ท่านพงศพัฒน์เป็นคนเขาเรียกว่า ที โอ อาร์ เป็นคนควบคุม
อ๋อ
กำหนดแบบกำหนดการก่อสร้างต่างๆนี่เป็นประธาน
วางสเปคใช่ไหมคะค่ะ
อ่าเป็นประธาน
ค่ะ
ครับ
ในการกำหนดรูปแบบการก่อสร้าง
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นท่านพลเอกวัชรวาทเป็นผบตร
ครับ
มีการกระจายไปทั้งหมดทุกภาคเลย
ครับ
มีสิบสัญญา
ค่ะ
สิบภาคเนี่ยทีนี้ผู้รับเหมาส่วนท้องถิ่นก็ประมูลได้
ครับ ครับ
เขาก็ทำได้เดี๋ยวนี้พันแปดร้อยล้านสร้างเสร็จแล้วไม่มีปัญหา
อ๋อหมายถึงว่าแฟลตนี่สร้างเสร็จหมดแล้วว่า
อันนี้คือจบแล้ว
ไม่ไม่ใช่แฝกบ้านพัก
ไงท่านไม่ใช่แฟลตนะครับ อ๋อบ้านพักใช่ไหมครับ
บ้านพักอาศัยของตำรวจชั้นประทวน
อ๋อ
ทำประทวน
อ๋อ ครับ ครับ
ที่มีพอเสร็จแล้วท่านก็หมดภาระไป
ครับ
มีที่มีปัญหาคือว่าสร้างสถานีตำรวจสามร้อยหกสิบเก้าแห่งเนี่ยกับสร้างแฟลตตำรวจ
อ๋อ
อีกหนึ่งร้อยสามสิบหกแห่ง
ครับ
งบประมาณประมาณ เก้าพัน ล้านบาทไอ้ตรงนี้ท่านพงศพัฒน์ไม่ได้มาเป็นประธาน
ครับ อ๋อครับ
แต่ทีนี้โยงการเมืองก็พยายามบอกในพงศพัฒน์ไปทำตรงนี้
ในสมัยพอดี
เพื่อจะให้เห็นว่าอย่าไปเลือกพงศพัฒน์
ค่ะ
อ๋
นี่นี่คือการเมือง
ค่ะ
อครับ
ค่ะ
ครับ
เข้ามาแถลงชัดคุณธนิตเพ็งดิตใครต่อใครก็ออกมาชัดเจน
ค่ะอาจารย์
ตำรวจก็ออกมาชัดเจนว่าไม่เกี่ยวกับพงศพัฒน์
ค่ะ
นะครับไอ้นี่ก็ก็เรียนให้ทราบ
อ๋อ
เรียกว่าในเวลาของท่านเนี่ยจบไปแล้วสร้างบ้านเรียบร้อยแล้วคนละ
ก็หมายถึงว่า ทีโออาร์คนละส่วนว่างั้นเถอะ
อ่าคนละ
ส่วน
นะครับ
ส่วน
ค่ะ
ครับอืม
ไอ้สองส่วนที่ ที โอ อาร์ มันพลตำรวจโทนะผมจำไม่ได้
ครับ
ค่ะ
สองอันนี้ก็คือว่าตอนแรกตำรวจเขาเสนอแยก
ค่ะ
แยกครับ ใช่ครับ
แยกไปเลยมันจะได้กระจายไป
ครับ ครับ เป็นรายภาคไปครับ
ทีนี้ปรากฏว่าในยุคนั้นคือตามข่าวซื้อพิมพ์นะฮะพลตำรวจเอกประทีปเนี่ยตันประเสริฐเป็นรักษาการ
ค่ะ
ผบตรเป็นคนสั่งให้รวมเป็นสัญญาเดียว
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทั้งสามร้อยหกสิบเก้าสถานีทั้งแฟลตหนึ่งร้อยสามสิบหกแห่งรวมเป็นสัญญาเดียว
โอ
เมื่อเป็น
อืม
้
สัญญาเดียวมีปัญหายังไงครับพวกรายย่อยต่างจังหวัดก็ไม่สามารถมีผลงาน
ครับ
ประมูลไม่ถึง
ในการจะยื่นประมูลไปได้
ค่ะ
อ๋อครับ
นี่คือปัญหา
มูลค่ามูลค่า backup คือ
อืมอืม
อ่า
อืม
ไม่สามารถทำได้ค่ะ
นี่คือ พอมาทำอันเดียวเสร็จซึ่งจริงๆแล้วบริษัทเดียวมันทำไม่ได้หรอก
ค่ะ
ทั่วประเทศมันทำไม่ได้มันก็ต้องมีรายย่อยรับช่วง
เยอะขนาดนั้น ค่ะ
แต่แต่แปลกนะบริษัทนี้อยู่เชียงใหม่
ค่ะ
ก็
อยู่ที่เชียงใหม่
อยู่ภูมิอยู่ภูมิภาคนะไม่ใช่อยู่ส่วนกลาง
โอ้โหนะ
นี่คือนี่คือคือปัญหาที่เกิด
<laughs> ครับ
ค่ะ
ขึ้นเพราะฉะนั้นก็มีการตรวจสอบว่ามีการฮั้วกันมีวิธีว่าฮั้วนี่ทำยังไงผม
ครับ
ค่ะ
เป็นทนายของพวกผู้บริษัทรับเหมาก่อสร้างที่บุรีรัมย์แต่ก่อนนี่
ครับครับ ครับ
วิธีก็ว่า e-option คือกด
ค่ะ
อ่าฮะ
ถ้าหัว
กดนี่ง่าย
เข้าห้อง
ตกลงกับคุณป๋องเรียบร้อยแล้วคุณป๋องผมจ่ายคุณเท่านี้น้องพิมพ์
อ๋อ ครับครับ ครับ
ค่ะ
จ่ายเท่านี้จ่ายไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไอ้นี่จ่ายไปแล้วคุณก็กดราคาสูงกว่าผม
อ๋อ หมายถึงว่าบอกราคากันเรียบร้อยครับว่า
อืม คุยกัน
ใช่
งั้นเลยนะครับอ๋อ
เรียบร้อยข้างหลังบ้านเรียบร้อยพอเข้าห้องไปก็ต่างคนต่างกดราคาสูงค่ะ
บอกบอกว่าอ่า อ่า อ๋อครับ
ผมก็ได้
ครับ
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้คือเขาเรียกว่ามีวิธีการฮั้วกันนะครับ
นะคะอ่าแหมนี่ก็ไม่
อืม ครับ
ซึ่งตอนนี้กำลังสอบโอ้
พ้นจริงๆ ค่ะ
ยาวมันจะโยงถึงท่านสุเทพเทือกสุบรรณท่านอภิสิทธิ์ถึงแค่ไหนอย่างไรเราคอยตามข่าวดู
ครับ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้าเราจะเริ่มเปิดสายหน้าไมค์นะคะต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านให้ร่วมเรียกว่าเข้ามาเสนอในรายการว่ามีประเด็นคำถามอะไรนะคะไม่ว่าจะเรื่องกฎหมายไม่ว่าจะเรื่องการเกษตรนะคะสามารถโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม